<laughs> สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องจ้า Enjoy Lifestyle in Denmark
มาดามเห็ดมัสลูมค่ะ
พวกเขาสิเฮ็ดหยังกันคะ
สิมาจอบเบิ่งปลาเห็ดอีกแล้ว กินข้าวแล้วก็สิมาจอบเบิ่งเห็ดสิ
พ่อแม่พี่น้องเอ้ยทรมานทรกรรมนอกกินกระแสบทั้งกินหลาย
อุ้ย
กินแล้วย่างขึ้นเขามาเนี่ย
ย่างขึ้นเขานี่เกือบตายเบิ่งหน้าแต่ละคน
เหย้าพ่อแม่พี่น้องเสียงหัวออก
ทรมาน
เสียงหัวบ้านเนี่ยออกพ่อแม่พี่น้องเดี๋ยวมาตาติดตามมาติดติดพ่อแม่พี่น้องช่วงนี้กำลังหอบกำลังแบกอยู่
แม่น
โอเคจ้ะเดี๋ยวสิพาไปซ่อมมึงเห็ดเนาะจ้ะเนาะว่าสิได้บ่ได้เนาะ
มาลุ้นน้ำกัน
แม่นจ้ะไปเลยค่ะ มาเบิงมาเบิงเห็ดเผึ่งหวานดอกแรก <laughs> ดอกแรก
2564นะจ๊ะ
แม่นจ้ะ
ใส่ค่ะ
แม่นอิหยังดอกอันนั้นแม่นอิหยังอันเสี้ยวขาวเนี่ย
ใส่ว้ายนี่แม่ไอ้พี่น้อง
<laughs>
เลยพ่อทั้งคุณน้องพ่อ
เบิ่งเนี่ยนี่เกือบมันเหยียบนี่
เหยียบมันเหยียบหัวแล้ว
เพิ่นขึ้นแล้วเพิ่นขึ้นแล้วต้องเบิ่งดีๆนะนี่เห็นบ่นี่
เย่จ้า
เห็นบ่พ่อแม่พี่น้องอุ๊ย
พี่น้องเอ้ย ให้คอยรูปให้ค่ำทั้งคืนเลยเด้อนี่เด้อให้คอยขอลูกขอค่ำจ้ะนี่เด้อเห็ดผึ่งหวานพี่น้องดอกจ้อยลอยลิบอุ้ยน่ารักที่สุด
ว้ายมันสิเกิดอยู่แถวๆ
เกิดใกล้ๆกันนะเนาะนี่พี่น้อง
เออ
เออน้องฮักกระจมกำลังจมมาขอพอสักดอกสิ
เบิ่งจ้าพ่อแม่พี่น้อง
ขอบคุณเลยพ่อ
โอ้ยขอบพระคุณหลายๆเบิ่งเนี่ยนี่
เด็ดเลยค่ะ
เห็ดเผึ่งหวานเห็ดเผึ่งหวานเห็ดเผึ่งหวาน
ดีใจดีใจ
สบาย
พี่น้องจ๋าดีใจ
เห็ดเผึ่งหวานดอกแรกสองดอกแรกของพ่อน้องพ่อดอกหนึงแย่พ่อดอกหนึงปัจจุบันเฮ็ดไปเฮ็ดมาเป็นสองดอกพร้อมพ่อแม่พี่น้องเอ้ย
สองดอกแรกของเอื้อยน้อง
เออ
เห็ดผึ้งหวานมาแล้วจ้ะ
เห็ดผึ่งหวาน
64
แนมขึ้นมาเอามันยังคือขาวๆก็จังเห็ดผึ่งหวานแม่นอีหลีกันยังวะ
อีหลีโอ้ยกำลังจมมาสุดทางให้ค่อยพอเจ้าเนี่ยเก็บเพิ่นอยู่บ่ใหญ่
เก็บรถ
เก็บแล้วเนาะ
เก็บรถ
พี่น้องมาสิพาเก็บแล้วฟินๆเนี่ยดอก
ดอกแรกแหกหมานของใหญ่กับน้องคนละดอกพ่อแม่พี่น้องจ้า
แหกมันถ้าต้องเก็บ
ต้องเก็บจะต้องเก็บหน่อยบ่หน่อยก็ต้องเก็บโอ้ย
เพราะว่าเก็บเอาเลยเอาใช่เนาะใหญ่
แม่นจ้ะพุ่นน่ะโอ้ยพ่อแม่พี่น้องซูมไกลๆได้อพ่อแม่พี่น้องใส่แว่นตาขยายเอาคักๆงามแต่ได้นี่
อันใส่แว่นตาขยายจักซีสันพี่น้องสิ
แม่น
ว่าแล้วใหญ่
โอ้ยพุ่นน่ะ
เด้อพี่น้องเดี๋ยวใส่ส้มน้ำกันเด้อ
ดอกแรกดอกแรกดอกแรก
โอ้ยข่อยคิดฮอดเจ้าหลายๆเด้อเห็ดข่อยฮักเจ้า
น้อยข่อย <laughs> น้องข่อยข่อยคิดฮอดเจ้าแห้งๆติ
โอ้ยเจ้าอย่ารักเกิดก่อนข่อยเดี๋ยวข่อยสิไปเที่ยว เจ้าเฮ็ดให้ข่อยนอนบ่หลับเด้นี่บ่นี่จ้ะพี่น้องเห็นบ่นี่ดอกใหญ่อยู่เด้อพี่น้อง
ดอกใหญ่
เอาเบิ่งใกล้ๆข่อยสิใหญ่
เบิ่งพี่ตั้งโกโดอยู่พี่เอ็นเฮ็ดอันไข่พ่อมดบานนี่ มันมาแม่น้องใจเย็นน้อง
ใจนี่ว่า
พุ่นนะจ๊ะพ่อแม่พี่น้องไข่พ่อมด <laughs> เพิ่นบานเป็นดอกแล้วจ้ะพ่อแม่พี่น้องจ้ะเฮ็ดเมืองเกิงอยู่นี่
สุดยอดเลยเนาะ
เหม็นเหม็นคักขนาด โอ้ เอิ้นน้องมา เอิ้นน้องมาเอาโศกเลยตัวนี้แม่ เกือบมันเหยียบหัวแตก <laughs> อ้าว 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 ได้ฤกษ์ได้ชัยแล้วพ่อแม่พี่น้องเอ้ย บัดนี้ ได้ฤกษ์แล้ว ได้ฤกษ์แล้ว หาต่ออีกแล้วจ้ะเนาะ <laughs> อันนี้ก็เห็ดเผิ้งอัน เห็ดเผิ้งอันเนยกำพร้าดอกนี่ โอ้ บ่แม่นกำพร้าเด้นี่ พุ่นดอกหนึ่งอยู่พุ่น เห็ดเผิ้งอีหยังก่อนล่ะ บ่แม่นเห็ดเผิ้งเนยดอก เห็ดเผิ้งอีหยังก่อนล่ะ นี่เห็ดเผิ้งนี่แม่ อันนี้แม่ เผิ้งแน่นี่ เผิ้งแน่นี่จ้าพ่อแม่พี่น้อง โอ้ ดอกนี้บ่เอา เห็ดเผิ้งอีหยังนี่แม่ อันดอกน้อยๆนี่แม่ นี่แม่ นี่แม่
เห็ดเผิ้งเขากำ
เออ เห็ดเผิ้งเขากำ
เห็ดเผิ้งเขากำอีกชนิดหนึ่ง
จะแม่นหลายชนิด <laughs> ส่ำนี้ก็นอนแซ่บแล้วค่ะ <laughs> ข้อยก็ฮักเจ้าอยู่หมดปีคือกัน <laughs> นี่นะ สวดจุกูอยู่พุ่น เวลาเพิ่นบานออกมานี่เหม็นเต็มป่าอยู่พ่อแม่พี่น้องเอ้ย พุ่น อุ้ย นึกว่าส้วมแตก โอ้ ขอโทษจ้ะ อีหลีเหม็นคักเหม็นแน่อีหลี เหม็นจะปะโถ มึง พุ่นน่ะ พุ่นจูกูอยู่พุ่น <laughs> ขออนุญาตเตะจ้ะ มันเหม็นซะเหลือเกิน เหม็นเน่าอีหลี ไปจ้ะ ไปหาต่อเพื่อพ้อเห็ด พี่ มาเบิ่งพี่ ไข่พ่อมดอะ <laughs> ค่ะ ขนาดเนาะจ้ะเนาะ ไป ไปลงกระตาฉันดีๆ ฉันจะพาเมียบ้าน <laughs> พ้อเห็ดอันนั้นแน่ พ้อเห็ดอันนี้แน่ ย่างวกไปวนมาก็พ้ออยู่ เห็ดอันนี้ก็หลายคักนี่จ้ะพ่อแม่พี่น้อง เห็ดตาแตก เห็ดหัวแตก แม่น หลายคักเห็ดอันนี้ <laughs> แซวเพิ่นเล็ดสองดอกสามดอก ทางไหน ไป พาไปเบิ่งทางพุ่นพ่อแม่พี่น้อง เทื่อเพิ่นออกอีก สองคนพี่น้องได้ผู้ละดอกนี่ก็ฟิน โพดโพบักโง่บักแตงแล้วพ่อแม่พี่น้องเอ้ย <laughs> เฮ็ดผู้ละดอก จากกินข้าวมาอิ่มนี่หวาย ย่อยทันทีพ่อแม่พี่น้อง กรีดแตก ไปหาอีกเพื่อพ้ออีกเนาะจ้าเนาะ ว้าย แพท ว้าย แล้วๆ <laughs> ดอกบักใหญ่เด้ง ว้าย แพท <laughs> แม่มันนี่แพท ว้าย <laughs> ว้าย ว้าย ใหญ่บักใหญ่หนึ่ง มาเบิ่ง ว้าย อีแม่อีพ่อข่อยมาเบิ่ง <laughs> แพท แพท <laughs> เบิ่ง เบิ่ง เบิ่งน้องข่อย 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 <laughs> พี่น้องข่อยเปิดแจ็คพอตแตก <laughs> มานั่งไกลๆ มานั่งไกลๆ
พี่น้อง พี่น้อง เบิ่ง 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 เออ เอื้อยข่อยแล้วคือโศกมาแล้วคือตาดี
โอ้ แพทเด้ แพทเด้
โอ้ย พี่น้อง มาลูบมาคลำเอาแล้วแหม ป๊าด พี่น้อง
พ่อแม่พี่น้องเอ้ย ฟัง ฟัง
ข่อยสิขอสัญญานำผักอีตู่ข่อยก็มีแล้ว ข่อยสิแกงจะกินแซ่บๆ เลย
แกงเลย แกงเลยน้องเฮา แกงมันมื้อนี่เลย โอ้ย
เบิ่ง เบิ่ง ใส่อีกตัวหนึ่ง ใส่อีกตัวหนึ่ง เออ เอาเอิ้นเป็นโตแล้ว
อันแนมมาเมื่อกี้นี่ เอ้า
พี่น้อง
นึกว่าเห็ดตาแตก ว้าย มันบ่แม่นแต่ละ ว้าย
พี่น้องจ๋า เบิ่ง เบิ่ง เบิ่ง
เบิ่งเลยพุ่นน่ะ อุ้ย สุดยอดดีนะ เบิ่ง
สุดยอด สุดยอด
ขาเพิ่น
พ่อแม่พี่น้องเอ้ย เอา ถ่ายแล้วรูปใหญ่ นี่นะ
แพท ไอ้แพท ว้าย มันจับน้อง จับเก็บขึ้นมาน้อง บัดเทื่อนี้ อย่าเป็นคนพ้อน้องสาวมันขึ้นมาบัดเทื่อนี้
เอื้อยไปตัดขาให้เพิ่นเบิ่งเด้อ
ไป ไป เอา
กระตาเดียวกันคือเก่าหั่นล่ะ
ไปนำกัน นอนอยู่นำกัน พ่อแม่พี่น้อง โอ้
นอนนำกัน
ย
โอ้ย
ถือดูนาง ถือใส่หน้าดู อย่าสิถ่ายรูป
เอา ถ่าย ถ่ายรูป เดี๋ยวน้องเอากล้อง เดี๋ยวเด้อพี่น้องจ๋า เดี๋ยวเด้อ เดี๋ยวเด้อ
เอ้ย พ่อแม่พี่น้องเอ้ย สุดยอด น้องข่อยห้องป่าแตก
ให้เราลงกระตาไป
ลงไป ลงไป บอกแล้ว เขาเก็บดอกน้อย เขาสิได้ดอกใหญ่ บอกแล้ว
เห็นบ่พี่น้อง
เอ้ย
เกิดแล้ว
ดี นอนแซ่บแล้วมื้อนี้น้องเอ้ย มื้อนี้พวกเขาบ่ผิดหวังเลย บัดนี้ ว้าย อีพ่ออีแม่ข่อย
ไม่มีผิดหวัง
ไป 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 เทื่อพวกเขา
แล้วก็หางาม
กบที่มันแน่น้อง กบปิดที่มัน ว่ากันสอนเฮ็ดลืมปิดฮอดกบพ่อแม่พี่น้องเอ้ย
กบแล้วหยา
ว้าย ไปน้องข่อยได้บายเห็ดดอกไปไงก่อนที่ไปเลาะบัดนี้
ไปเลาะต่อ พี่น้องจ๋า ไป
เขาย่างเสริมขึ้นไปในเจียมันออกเนาะ
ไป ไป เมื่อกี้เฮาก็ย่างไปได้ เฮาบ่ได้สังเกต
พี่บ่ได้ย่างมา
บ่ มันเฮาบ่ทันได้ย่าง
บ่ได้ย่างมา พวกเฮาย่างถึงแค่ตรงนั้นหนึ่ง ย่างเอามันหยังไปซั่น ว้าย
ย่างสิไปได้มาเบิ่ง
มา ไป ไป โอ้ย เฮ็ดดอกเดียวอยากกับน้องกรีดป่าแตก <laughs> มันก็ใหญ่เอาละให้
ใหญ่แล้ว
ใหญ่งามพร้อม เอ้ย โพดแล้วอีพ่ออีแม่ข่อย <laughs> งึดหลาย เฮ้ย พ่อแม่พี่น้องเอ้ย สะออนตื่นเต้นกรีดกันลั่นป่าเอื้อยกับน้อง พ่อแม่พี่น้องเอ้ย สุดยอดอีหลี <laughs> พูด <laughs> น้องข่อยทั้งเว้าทั้งคันแข้ว ทั้งเว้าทั้งคันแข้ว เอ้ย สุดยอดอีหลี จนว่าซอก ดอกมันใหญ่มันงามหลายเว้ย ดอกมันงามคักงามแน่งามอีหลี ดีใจคักพ่อแม่พี่น้อง เอื้อยกับน้องขึ้นป่ามื้อนี้บ่ผิดหวังเลย บ่มีการผิดหวังเลย สุดยอดอีหลี ตื่นเต้น ตื่นเต้น อุ้ย ดอกบักใหญ่บักเต ไปหาต่อจ้ะ เบิ่งเพิ่นนี่ มาเกิดตุดปูดติดเบ็ดอยู่นี่ พาเบิ่งซื่อๆ จ้ะ บ่เอา <laughs> มาหลียังอยู่นี่คะพ่อแม่พี่น้อง หมดแล้ว เออ คักแท้เลย ตะเปาะแตะแปะหน่อยๆ แน่ๆ จ้ะ ว้าย แม่นบ่นี่ เห็ดอีหยังคะนี่ เนี่ยมากคือคักจ้ะ เห็ดอันนี้จ้ะพ่อแม่พี่น้อง ตื่นเต้นหมดนึกว่าอัน ตื่นเต้นหมด นึกว่าเห็ดเผิ้งหวานมั้งเนี่ย <laughs> บ่แม่นจ้ะ ไปหาตอนน้องก็ไปทางใดอีกแล้ว ย่างแยกออกมาจากน้องเมื่อกี้นี่ <laughs> ตื่นเต้นหมดนึกว่ายังเห็ดเผิ้งหวานกำลังสิเอิ้นกรีดเอิ้นน้อง ไปได้แท้เห็ดตาแตก หัวแตก หัวแตก <laughs> กำลังสิตั้งท่ากรีดจังค่ะ เอา ย่างแล้วบอกย่างหนีปลาน้องมาซั่นดอก
เมื่อกี้เคลียร์เบิ่ง เนื้อเห็นหญ้าเพิ่นโพโวอยู่
เออ
ไปเคลียร์หัวเห็ดสองดอกนี่เบิ่งติล่ะ นี่
หัวหักหมด
หัวหักเบิดซะละ สองดอกเลยนี่
โอ้ย คักอยู่
นี่ ก็จังว่า
มองหญ้าหั่นบ่
หญ้าแม่น ก็เห็นเพิ่นตุ้งๆ กันนึกว่าลองเคลียร์เบิ่งว่าแม่นหยัง
เคลียร์คอขาดเลย
คอขาดทั้งสองดอกเลย แต่ว่าเป็นสัญญาณที่ดีนะ ออกแล้วนะ
แม่น
แต่ว่าให้ฝนตกชุ่มๆ แล้วก็สิออก
แม่น ฝนตกแรงๆ จักมือสองสามมื้อนี่นะ แตกพึบขึ้นหมดแล้วนี่ เห็ดเถิดแท่งนี่
ฝนตกให้เราช่ำๆ ละแดดออก อาทิตย์หนึ่งสอง 10 มื้ออะ
แม่น
10 มื้อ ฝนตกลงใหม่ๆ ก็พันออกนะ
บ่
ต้องให้เพิ่น
ต้องบ่มเสื้อเพิ่นซะก่อน
เสื้อเพิ่น แต่แบบเบื่อ
พุ่น เอ้ย พุ่น <laughs> เต็มแต่ข้ามไข่หมองละไข่สองไข่คือจัดนี่
โอ้ยก็เลิศแล้วเด้ ได้คำ
เบิ่งดู
ได้คำเฮ็ดผึ่ง
ถ้าว่าน้อง
อ้าวเอื้อยข่อย
วันนี้เจอแต่ของใหญ่ๆนะ
เดี๋ยวนะให้น้องถ่าย
เจอแต่ของใหญ่ๆนะ เออพ่อแม่พี่น้องจ้า บอ จ้าพ่อแม่พี่น้องจ้า สู้ไม่เห็นกระต่ายหน่อยนะ เห็นบ่น่ะ กระต่ายหน่อยจ้าพ่อแม่พี่น้อง เพิ่นบ่ย่านไปนอนเซยเตยเวยอยู่ เดี๋ยวมาดามกำลังย่างมาให้มาดามมาถ่ายจ้ะ โอ้มึงพ่อแม่พี่น้องเฮ็ดนาแลจ้ะ อือหือ โอ้โหนี่ดอกหนึงจ้ะพ่อแม่พี่น้อง น้องเอิ้นไปพ่อเฮ็ดจนเพิ่งเลือดสองดอกงามๆปะนะเดี๋ยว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 พูดนะว้ายสมางามแท้อีพ่ออีแม่ก้อย <laughs> เฮ็ดนาแลเฮ็ดน้ำหมากพ่อแม่พี่น้องไปจ้าไปไป น้องเอิ้นแล้ว งามขนาด โอ้โหพ่อแม่พี่น้องพวกเจ้าเห็นบ่นี่ <laughs> ว้าย เบิ่งแน่เนี่ยเบิ่งแน่เนี่ย สุดยอดอีหลีพุ่นเฮ็ดนาเลย โอ้โหเลิศจะเลิศ อื้อหือ โอ้โหความงามของเพิ่นพ่อแม่พี่น้อง โอ้ย สุดยอดอีหลี ค่ะค่ะค่ะน้องกำลังเอิ้นเบิ่งแน่พ่อแม่พี่น้องเอ้ย งามเลิศเลอ perfect เอาแม่ยังก็เก็บหญ้าเขากระตาเจ้าของ โอ้โห เออตรงนี้มันมีเห็ดหนาเลยเกิดตัวนี้พ่อแม่พี่น้องเอ้ย มึงไงนี่ อันนี้ก็เหลือตะกลางไว้เพิ่นซะ ไปจ้าไปหาน้อง โอ้ยเจ้าก็ห้องกรีดกรีดน้องโอ้โหพ่อแม่พี่น้องโอ้ขาเจ้าแม่ แยกก็ห้องน้องก็ห้องห้องแล้ว ห้องอันพ่อดอกเฮ็ดห้องกรีดกรีดเอิ้นน้องเอิ้นใส่เอิ้นเอี้ย จงไว้ให้น้องเอี้ยเก็บยันเอี้ยบ่ได้เก็บ โอ้ คักคัก มาสร้างว่าแท้ อีพี่เป็นไฟมาเมื่อกี้ดอกนี่
โอ้ยงามเนาะนี่เบิ่งหนอหลวงจีนเมื่อกี้นี่
โอ้โหตุปูตีปีอยู่ปาติโถทายไปละรูปพี่น้อง
ถ่ายแล้วจ้ะ
ไม่มึงพ่อแม่พี่น้องเอ้ย
พุ่นน่ะ
โอ้ยพุ่นน่ะ โอ้โหสุดยอดอีหลี
เนาะว้าย
เอ้ยโพดแล้วโพดแล้วอีพ่อ
เราโพดคักเราโพดคัก
สุดยอดอีหลี นึกว่าหลวงจีน
แม่น
เฮ็ดตุปุอยู่บนนี้จะเป็นงามค่ะ
แกงบักใหญ่เด้อ
หลายสุดยอดอีหลีเบิ่งเมื่อกี้เอไปซอยอันนี้มาเนาะ
ใส่ อ๋อ ไปได้มาแต่ไส
เนี่ยจ้างเนี่ย
เห็ดไข่เฮา
เบิ่งเนี่ยนะ ที่สองดอก
ลวกไว้ถ้าให้แม่ยายนาแล้วไปจีป่นเด้อ
เออ สิลวกกินเองแล้ว เจ้าบ่ได้กินดอกยายนา
ยายนา ยายนา เจ้าบ่ต้องเข้ามาเบิ่งคลิปเด้อเจ้าบ่ได้กิน
โอ้
เจ้าอย่าให้เด้อ
แม่มันเบิ่งดอกนี่ โอ้โห โอ้ย
พี่น้อง
จะมาโพดมาโพดแท้ เบิ่งแน่นี่
เนาะ
เอ้ย
อีหลีเลย
สมบูรณ์คัก เพิ่นชุ่มเพิ่นซื่นคัก เพิ่นได้อยู่อันใน
เพิ่นได้อยู่ในอันนี้
ในหมกในอันนี้มันนั่น
แม่น
อ้วนซะแล้วพ่อแม่พี่น้องเอ้ย โอ้โห พวกเจ้า อะไรจะขนาดนี้
เลิศ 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 เลิศ
<laughs> ปื้มเป็นปื้ม
สุดยอด
บ่เสียเที่ยวเลย ขึ้นป่ามื้อนี้ จะแม่น
จังว่า คักหลาย ที่แรกว่าสิพาพี่น้องไปเก็บบักสตรอเบอรี่ ก็เลยว่า โอ๊ย บ่ เอ้ย ข้อยอยากขึ้นป่าเห็ด มันมีลางสังหรณ์พุ่นเด้ แม่นแล้ว พุ่นน่ะ ไปเอาสองดอกพุ่น
ใช่
พุ่นน่ะ เห็นบ่ แนมเห็นแต่
โอ้
งาม
อันสมาคักแท้นะ กะปลาหลวงกินแม่นทุกผู้
คักสองอัน
เออ ถ่ายไปเลยรูปนั่น แต่ตัวรูปบ่ได้เก็บ แต่เอื้อยเก็บเองเนาะ <laughs> จะแม่นงามคักหลาย พุ่นน่ะ โอ้โห สุดยอดอีหลี เฮ้ย โพดแล้ว มาสมาเลิศแท้คะ เลิศสแมนเตน เลิศเลอเพอร์เฟกต์อีหลี เดี๋ยวจัดฉากถ่ายรูปกันเด้อจ้ะ โพดโพขนาดเฮ็ดตูปุอยู่ จะแม่นงามคักหลายเบิ่งเลย โอ้โห สุดยอดอีหลีจ้ะ สุดยอด สุดยอด เลิศขนาด ไม่คือกันเบิ่งแน่นี่ โอ้โห สุดยอดอีหลีเบิ่งแน่จ้ะพ่อแม่พี่น้องเอ้ย โอ้โห มื้อนี้หมานขนาดจ้ะพ่อแม่พี่น้องเอ้ย มื้อนี้หมาน หมานพ่อแม่พี่น้อง สุดยอดอีหลี สุดยอดอีหลีจ้ะ โอ้โห เลิศ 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 ดอกงามขนาดจ้ะพ่อแม่พี่น้องเอ้ย เอ้ย พุ่นน่ะ ค่ะ ต่อจ้ะ ไป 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 พ่อแม่พี่น้องเอ้ย สิพามาตัดขาเห็ดได้ปะเท่านี้ ย่างทั่วป่าหาเก็บเห็ด บ่พากันใส่ถุงมือพ่อแม่พี่น้อง ในมือนี่แลปานนั่นไปจกถ่านขาย เบิ่งจ้ะพ่อแม่พี่น้อง สิโซ่เห็ด กองจังสีบ่ค่อยเห็นเด้อพ่อแม่พี่น้องจ้ะ พี่เห็ดจอยพี่ บักใหญ่บักเตพ่อแม่พี่น้องเอ้ย ผู้น่ะเบิ่งตัดออกนั่นน่ะ เจ้าเห็ดอันวางเห็ดกองไว้พวกเจ้าบ่เห็นพ่อแม่พี่น้อง เพราะว่าเจ้าวางใส่หญ้า แต่ว่าที่จริงแล้วเห็ดจอยหลายหลาย <laughs> ที่จริงแล้วเห็ดจอยหลายหลาย พ่อแม่พี่น้องจ้า เบิ่งดอกเห็ดพุ่นน่ะ บ่เห็นคักเว้ยพ่อแม่พี่น้องกล้องจอยน่ะ ได้ ตั้งจังได๋ก็บ่คัก <laughs> ตั้งจังได๋ก็บ่คัก <laughs> พ่อแม่พี่น้องเพิ่นสิว่าพากันเฮ็ดหยังซุมนี่ นั่งหัวซีงิใส่แงะอยู่กลางป่า พ่อแม่พี่น้อง นะจ้าพ่อแม่พี่น้องดอกเห็ด ดอกเห็ดจอย พี่ก็ดอกบางใหญ่หนึ่ง ขอบว่าอยากให้เห็นวิวข้างหลังแฮงยับยับกล้องแฮงบ่เห็นดอกเห็ด <laughs> แฮงยับกล้องนี่แฮงบ่เห็นดอกเห็ดปัดทีนี้น้องเอ้ย คักบ่ปัดทีนี้ สวยงามขนาดดอกเห็ดมีแต่ดอกใหญ่ๆจ้ะ เดี๋ยวจังสิเบิ่งอีกทีหนึงเด้อจ้ะพ่อแม่พี่น้องเอ้ย จะมานั่งตัดใส่ปลาจะย่านพวกเจ้าบ่เห็น สัตว์ทั้งนี้พวกเจ้าแฮงบ่เห็นดอกเห็ดซ้ำ ว่างก็ว่างใส่ดินเอาละหายยากอีกก่อน <laughs> น้อง เอ้า น้องเพิ่นนั่นเขาไปว่างหม่องเป็นแปลนเอี่ยมๆ โอ้ยพ่อแม่พี่น้องได้จอยใหญ่กล้องกันเด้อ <laughs> ย้อนว่าย้านพวกเจ้าบ่เห็นอันเห็ดนำตัดขาเห็ดนำพ่อแม่พี่น้อง ย้ายหน้าย้ายหลังย้ายจนกล้องดับ <laughs> แต่ละต้นศาสตร์ งามมื้อนี้พ่อเฮ็ดงามขนาด
งามงาม
เฮ็ดสวย
แล้วเริ่มมาหลายเรื่อยๆเลยเห็นบ่พี่น้อง เทศกาลเห็ดเริ่มเข้ามาแล้ว จุกเลยจ้ะ วันนี้ถือว่าจุกนะ วันนี้ถือว่าจุกนะจ๊ะ เจอจังๆเลยจ้ะ ก็ยังตาค้างอยู่
สุดยอดอีหลี เห็ดสวยๆทั้งนั้น ยอดอวบๆสวยๆ งามๆ เหมือนคนเก็บพู้นแหล้ว
คนเก็บก็สวยคนละมุม
คนเก็บก็สวยเบิ่งเลยนี่ เห็ดนาแลนากอกพ่อแม่พี่น้องเอ้ย
สวยสวยคนละมุม
เบิ่งดอกนี่พิสดารขนาด เบิ่งตอนแรกนึกว่าดอกเดียวพ่อแม่พี่น้องเอ้ย นี่ดอกที่สองบานเมเวอยู่ทั้งหมวกนี่ เอ้ย เพิ่นพ้ออีหยังเพิ่นพ้อเกินชาวบ้านชาวเมืองเขา <laughs> พ้ออีหยังก็พ้อพิสดารแปลกประหลาดพ่อแม่พี่น้องเอ้ย เบิ่งขานี่ อันขานี่ก็จะเป็นขายาวปานหมู่ที่ทำงานน่ะโลด ยาวเกือบ 2 เมตรพู้นแหล้ว <laughs> เว้าไปบ่ได้เพิ่น ไปสิเว้าเกินแต่เฮา <laughs> ตัดออกนี่ขาเหลืองงามขนาดเห็ดนี่ โอ้
พ่อแม่พี่น้องเห็ดที่แทบไปนี่เนาะ เลิศคัก
พุ้นน่ะ สุดยอดขนาด
นี่ล่ะเขาเอิ้นว่าเลิศแล้วนี่
ดอกเห็ด
สวยๆ งามๆ
ฟินขนาดจ้ะพ่อแม่พี่น้อง ได้เห็ดหลายขนาดมื้อนี้
มื้อนี้ถือว่าสุดยอดเลยจ้ะ พ่อแม่พี่น้องจ๋า สุดยอดอีหลี เป็นสิ่ง เป็นความสำเร็จ เป็นความ เขาเอิ้นว่า เป็นที่น่าพึงพอใจเนาะ สำเร็จ มื้อนี้ถือว่า
ใช่แล้ว
สุดยอดการหาเห็ดเลยเนาะ ไปบัดนี้น้องสวยก็เอื้อยสวยก็สิลาไปเด้อเห็ดสวยๆ
จวดเลยจ้ะพ่อแม่พี่น้อง
เอื้อยแล้วก็กลมๆเงยๆอยู่ทางพุ่นล่ะ
เอียก็นั่ง 90 องศาตัดเห็ดพุ่นแล้ว เราใส่ยางเต็มสติงเลยพุ่นแล้ว เราจัดเต็ม <laughs> อีหยังก็ได้ ใหญ่ 38 ตลบเสื้อสีเหลืองพ่อแม่พี่น้องเอ้ย พุ่นยังบอกพุ่น
ไปแล้วนะจ๊ะ แล้วนะจ๊ะ สวัสดีจ้ะ นี่พ่อแม่พี่น้องจ้ะ นี่ เห็ดสองดอกอวดแล้วอวดอีก พอใจหลาย มีความสุข สุขมาก มีความสุขที่ได้เจอเธอจ้ะ เดี๋ยวเห็ดเผิ้งสามดอกนี่ก็พอใจแล้ว บ๊ายบายค่ะคุณเอนจอย
บ๊ายบายค่ะ
บ๊ายบายค่ะ ขอบคุณทุกกำลังใจ
เป็นจังไดจ้ะพ่อแม่พี่น้อง เห็นบ่ ตัดเสร็จแล้วก็จะสวยงามตามท้องเรื่องเนาะจ้ะเนาะ
สวย สวย
นี่เห็ดนั่นน่ะ เบิ่งนั่นน่ะ มีแต่ดอกใหญ่ๆจ้ะพ่อแม่พี่น้อง ได้เต็มกระตาพอดีเลย พอดิบพอดีเลย เบิ่งในกล่องบ่เต็ม แต่ว่าเบิ่งนอกกล่องเต็มพ่อแม่พี่น้อง ไปละจ้ะ คลิปนี้ก็สิฝากไปส่ำนี้ละจ้ะ กราบขอบพระคุณทุกไลค์ทุกแชร์ทุกการติดตาม
อันนี้กระตาแล้วคือคักแท้
เอ้ย พูดอะพ่อแม่พี่น้อง พวกเจ้าเคยเห็นบ่นะ ดอกบักไงบักเตพูด <laughs> หนักกว่าเก่าตะกายกระตาย <laughs> เอาเห็ดเผิ้งหวานมาใส่ดอกเดียวล้นเลยพ่อแม่พี่น้อง
เลิศ
โอ้ย ไปละจ้ะ บ๊ายบายค่ะ
รักนะจุ๊บจุ๊บ
กราบขอบพระคุณเด้อจ้าเด้อ ทุกกำลังใจที่มีให้มาดามเห็ดมัสลูม และก็ Enjoy Lifestyle in Denmark จ้ะพ่อแม่พี่น้อง
บ๊ายบาย
บ๊ายบายค่ะ สวัสดีค่ะ